ละนอ นวลนวล เออ เอาฮันนี่จังมาเริ่มเรียกตนขอพระทาคาถาในมือนี้คือเจ้าภาพศรัทธาได้ทำบุญนั่นเลิศทำบุญเร็วจังสีวังสิได้ไปเกิดเมื่อนี้ละพานเพื่อจะได้จากงานไปทำมาท่านเพื่อเพจังสันละจะบอกพ่อบอกแม่ที่บ้านไกลบ้านไกลมีจิตใจเหลี่ยมใส่ไปทำทานการคอจังนั้นเหลี่ยมจังได้ไปติดต่อดอกในเอวเววเสียงไงมาสอมาเทียมพี่โจตามทำไรหมอลำมามือนี้มีแต่หมอใหญ่ใหญ่ไปความรู้สูงสูงไปกะบาเต็มพุ่งทั้งถ้ำทั้งโลกทั้งโลกล้วนแต่พานประโยคหรือมหาปรริญญาลำวันนี้ขอเตือนสาธารณความเสื่อ เอาจังสั้นละพอใหญ่ศรัทธาเสือว่าจังใดพี่น้องศรัทธาเสือว่ามีบาปว่ามีบุญว่ามีสวรรค์ว่ามีนรกศรัทธาเสือในสิ่งที่ควรเสือเด้อพอเด้อสิ่งที่บ่ควรเสือกับบ่ต้องเสือแต่ว่าพระพุทธเจ้าของเฮาเสือว่าจังใดพระพุทธเจ้าของเฮาเสือว่าพระธรรมเกิดขึ้นมาแล้วถ้าจะปฏิบัติตามต้องตรัสรู้ได้แน่เพื่อนจังตรัสรู้ไว้ในมรรคสี่ผลสี่คือนิพพานหนึ่งโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสักกทาคามีมรรคสักกทาคามีผลอรหันตมรรคอรหันตผลโสดาปัตติมรรคเรียกว่าโสดาบันสักกทาคามีมรรคเรียกว่าสักกทาคามีอนาคามีมรรคเรียกว่าอนาคามีเหมือนดังโดยความดีถือสัตว์กับความเสือฉะนั้นการทำบุญบ่เบื่อเปิดในหายจางถือเอาสัตว์ประวังจังเป็นสัตว์ท่าได้สัตว์จังไห้คือสัตว์จังเวอมตะวาจาว่าจาสัตว์เป็นสิ่งที่บ่ตายซึ่งมีท่าทาจุกปัจจัยเปให้เป็นอนาซีคือปัตตนาวิปตินะปุงกษัตริย์กะลิงเปให้เป็นนางสำเร็จรูปเป็นท่านั่งตามบาลีไวยากรณ์เปได้สีในคือหนึ่งเปว่าของเขาให้สองเปว่าเป็นการให้สามเจตนาเป็นการให้สี่เปว่าให้เป็นไอซึ่งมีบาลีอ่านเป็นบทวิเคราะห์ว่าพีเอ็นทีติทนังสองอพีเอ็นทีติทนังสามเวตถาติทนังสี่ตถาติทนังอันนี้เบาให้ฟังสาธคือความเสื่อ เอาอันนี้ขจังสันลาเอาอันนี้ขจังสันลานี่ละเมละมาสู่ผัดน้อยละมาลอยเสียงหวานเป็นละมาละมาล้านผ่านมาหลายห่านหลายห่างไปสัตว์เดินไทยไปไทยเล่นเขาสาจูทงน้อยดอกฟ้าจำหน้าไปกันทั้งลำนี้ก็บอกเคยได้งานเนาเขาดื้อบ่ลำมือสารคามไปแก่สารเขายองสุภัดเดิมพอเดิมแม่ผู้เสียงทองละน้ำมือละพ้นบานอยู่นานนา นานาเอาพื้นขันโตสุภาพรองของใจมักเปรียบในลำในยันเตไตป่าเรื่องวิสัยทัศน์สันนักพันมาจนละไปลำมาไหลเป็นไทยแดนเดนมิงสิมาก่อนมากสิ่งเบตาเลตเตแต่ไปขอไว้บอกตายดื้อคุณพ่อดื้อคุณแม่พ่อพูดนี่นอละเป็นผู้ให้สูงจำนำกาพัฒนาการลำการลำคำขึ้นยืนฟอนยืนฟอนจะฟังก่อนฟังเรื่องการเบื้องกุศลศาสตร์เปยนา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 ความสามารถได้ได้ไปตายแห่งตัวที่มากก็บากคนธรรมะสนน้ำหรือนั่นเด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 ่น โอ้เป็นไดพอเอ้ยหน้าตาซื่นสดใสเนาะพอเนาะเออ ภารกิจสุย่างก็สิเริ่มลดไปเด้สิได้พักผ่อนเต็มร้อยดิอีพอสำลัดของเฮาเนาะ แมนบ่ สำรัดสีนอกพร้อมภรรยา เอา จังใดไก่สุขภาพแข็งแรงเด้ออีพอกระไดมีอายุวันนะสุขะพละ พ่อใหญ่เอ้ยการล่ำมือนี่จักสีดีจักสีสัวเนาะ เออแต่ว่ามาล่ำให้พี่น้องฟังมือนี่มีอยู่สองอย่างบ่ดีก็ต้องสัวบ่สัวก็ต้องดีแล้วมือนี้ก็ได้เออหมอลำสีดีขึ้นอยู่กับผู้ฟังเต้ยก็จีเต้ยนี่ละไอทิศก็ได้ <laughs> ไปบอกผัวน้อยจักจักบาทดูไปกินเบียร์ซะก่อน <laughs> เออหมอแค้นเป่าดีปันมา <laughs> กำไรหลายมือนี่เออ นั่นว่าเป่าดีกับกำไรก็ดีมือนี่
บอกว่าแต่กำไรหลายกำไรหลายคนรอนี่เลยสิบ่ขายงัวให้น้องข่อยแกแม่นปากดู
ยินบ่ เออหลายปันไดเลี้ยงขึ้นนั่นนะ <laughs> เก็ตตัวโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะพ่อใหญ่
งัวเจ็ดหมูสองกล้วยสี่ไปซื้อแน่
อ่าทั้งหมูทั้งวัวทั้งควายพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยตานายแต่บาดเนี่ยเออบอกอีพอนั่นพุ่นเสียไล่พุ่นเออ เอาอันนี้บอกเช่นเลยละพอเบาสามนั้นละพอเบาสามนั้นเอาเอาละไรเบาสามนั้นเอาละละไรอันนั้นเดือที่ใบก่อนหลังผู้ฟังมันยืนมันยืนที่เดินไปหน้าก่อนละมันโต ไปหน้าก่อนมันโตเอาลืมพอละนอหันนี่ละฟังบาละบอนเดินนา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 ลำทำนี่มีดีกับสัวลำลำนี้มีดีกับสัวดื้อคนพอที่ให้รับรองตัวว่าให้ดีโทษไปขันลองแลลำพอเริ่มพอขึ้นแล้วจำละจะนำลำเชเอานั่นเดินเดินเดิน เดินเดินเดินแฟนคนมึงรังเอาคนเฒ่าคนเฒ่าแต่ฟังของฟังเขาเอาบุญทุนเตียงเป็นดื้อพอที่แพงที่สุขพอได้นอนหนูพอเริ่มพอประดับความรู้โสตาศึกษาจังดื้อพอได้หามาฟัง สวดสวดให้เจ้าภาพไงจักน้อยเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดบ่ขึ้นเวทีบ่ได้รางวัลเด้อ นี่จังสันตัวหมอลำสงบเป็นได้พอ อันมาคักบ่บัดนี้ขึ้นมาถึงเวทีเป็นได้บัดนี้โบ้ย ปาดเอ้ยใส่กางเกงยีนแม็กว่ามันธรรมดาแรงเลยพุ่นตัวนี้ <laughs> ผู้เบาเนี่ย ได้เหมือนทุกคนเลยดิพอโอ้ยรวยกว่าเก่าเด้อเออสิเฮ็ดหยังกะได เราบ่อึดเงินดอก
ขายอ้อยแล้วก็ได้เป็นล้านปีเนี้ย
แจกเมิด
ปันกัน
เอาสันเศร้าคือพระท่านใดพอเจ้าของเจียงไฟเนี่ย <laughs> ไปละ เออไปไอ้หมู เดิน
แม่ผู้ใหญ่ยังอีกสองร้อยแม่ผู้ใหญ่ ผัวเจ้าลงหันบ่ได้เด้นี่ ยังอีกสองคนบ่ท่านได้มาแต่แม่ แม่ผู้ใหญ่อยู่ไหน มาดูพ่อผู้ใหญ่หน่อย เหลือสองคนบ่ท่านได้มาแม่แม่ อยู่นี่เมียเจ้ากำลังออกมาพ่อ
เอาคุณพ่อผู้ใหญ่จำหลัดฟ้อนใส่หมอลำผู้ยิ่งกันคือมาคักแต่มักหมอลำสงบนี่มันมักแนวไหนสันเด้อเนี่ย <laughs> ตามมาฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขาดอยู่เท่าไหร่แม่งบเจ้า ขาดอยู่เท่าไหร่แบ่งให้ลูกให้เต้าให้มันครบเออให้อีพ่อไปแจก เอาหานี่กะเบาพื้นลำพื้นลำหาดีหาลายพื้นลำหาดีหาลายกะบนลายป่ายไปลดต้นแมวสีขบสุนแนวหันดีดินอยู่ปานปานนาหลวงปู่หลวงปู่ออกทางออกหัวสีดำลองตัวก็ไม่ได้เด็ดขาดลำลองตัวก็ไม่ได้เด็ดขาดแต่ละความสามารถไปลองเป็นลำเป็นความสามารถลองเป็นลำเป็นยาละผู้จีนเป็นหน่อยงานนัดจวบมืออย่างหนึ่งดื้อแม่นเร็วบวบเร็วบวบกะเร็วเร็วปันตุ่มละปะเร็วปันนุ่งเมห่างลูกหาเร็วปันนุ่งเมห่างลูกหาจังว่าลำผู้ขาไปเข้าสัวเข้าดีลำผู้ขาไปเข้าสัวเข้าดี ลังมือดังดังจนว่าฟ้าสีแตกกี่เม ลังมือแหกแหกปานมาหน่อยข้าลุงสีมือนี่จักสีดีจักสีสัว เออขออย่างเดียวเจ้าภาพว่าดีหมอลำก็พ่อใจแล้วละมือนี้ <laughs> เออเอา มือของเจ้าแล้วละพ่อเอ้ย แม่นบ่ละมือเลี้ยงสิฉลองตำแหน่ง <laughs> เจ้าจะไปคือหมอลำสงบจะมาฉลองตำแหน่งว่าไรเด้อพ่อ เอาอันนี้สันเด้อคุณพ่อพระลำลำนี่พระลำมีหลายบาทลำนี่ลำมีหลายบาทไปเด้อพอสามารถจะได้เหตุแต่พระลำนั้นแม่นด กะลำวันนี้อยากดูคนเอตั้มวันนี้อยากดูคนเอมีเรื่องพอละมีแหกกะลำก่อนลำว่าไปตามเรื่องบ่ตัวเสียงนี้ได้กะลำไปกับมวนกะบ่ลืมพอมีเสียงเงียบตัวกะฟังเร็วลอยไปคือจักมองลืมเมสุพัฒน์เป็นแต่เสียงกี่ลายกี่ลายตับตะตะลำเป็นเจ้าว่าคนกับกะว่าทางจำได้ว่าลำเด้อแต่โตลำได้ ทับได้ลำไปแต่ประโยคปากนั่นนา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 ฮอดลืมพอวงบวงบอนเมียนบอนเบียดไปหัวลินปีนไปเรือลำนี่ใครคือพอจากสา เออ มือพินมืออีเด็กทุนมือกองมือซิงมันก็โยนดีแต่มือนี้ เออกันแนวนักดนตรีผู้เฒ่าเนาะ ผู้ขาสิพิจารณาสังขารในพ่อใหญ่ฟังสักก่อนน้อยพอเนาะ เออ สร้างคุณงามความดีเอาไว้คือผู้ใหญ่จำหลัดที่พอจำหลัดเฮาเนี่ยละเด้อพี่น้องกระไดคุณงามความดีแล้วหลาย เออ เหตุจังไหนพอมามาเห็นคักเห็นดีได้สิบกว่าปีเจ้าอยู่จังไหน <laughs> เออ รับใส่พี่รับใส่น้องเออเป็นผู้ใหญ่ เออ พิจารณาความเป็นอยู่ความทุกข์ความยากของลูกของหลานของพี่ของน้องเนาะเออสิบกว่าปีว่าธรรมดา นี่แหละสร้างคุณงามความดีเอาไว้เพราะว่าคนเฮาบ่เนบ่นอนดอกพี่น้องรวยปันใดกะตายทุกข์กะตาย เออ ตำแหน่งยศใหญ่ปานใดกะตายคือกันเอาไปนำบ่ได้เด้พ่อใหญ่เออมีแต่คุณงามความดีของเฮาสองอย่างคือบาปกับบุญติดโตของเฮาไปบัดนี้พวกข้าสิพิจารณาให้พ่อใหญ่ฟังจังหน่อยเด้อ เอาอันนี้สันเด้อคุณพ่อกับพ่อข้าวเดียวฟังหลานสิได้อ่านพ่อข้าวเดียวฟังหลานสิได้อ่านเบานั่นเรียกว่าไหนเรื่องสังขารสังขารเนื้อไปแก้มาตามที่ทนใดซ้ำใดกะเตมากไม่เตมากไม่ที่แหลกกะสดใสเตมากไม่ที่แหลกกะสดใสมานั้นนั้นไปเด้อเหม็นเลยสุขเลยสุขกะลงสู่ทางขวนในเรื่องพ่อสำดุนบุญนี้มวนนี้ดีไปโลกไม่ดื้อคุณพ่อที่ไปดีโยใส่สลายสูงเมื่อบาความเฒ่าแก่ตายต้องสลายดื้อเหม็นทุกสิ้นทุกสิ้นบ่บาเตโตตนลาบะคนหรือสังกะเล่าไต่ตั้งนั้นแต่เลขกะยังมีวันปี วันปีนี้ไปแต่กลมดื้อคุณพ่อสิภาษายังคุณนับมือแก่มือเท่าสิทนได้ซ้ำได้ามว่าจะเถ่าเด้อก็ห้ามไม่พอฟังนี่หมอลำสงบ ผมเอ้ยยังออกเด้อบอกไปก็บ่ฟัง ตาเอ้ยหูเอ้ยอย่าหนวกจะฟังเด้อบอกเลยก็บ่ฟังด้วย เออ ข่อยย่านถ้าข่อยขีดเถ่าจะว่าตายข่อยบ่ย่านเด้อเออตายมือใดสั่งเมมันเนาะพ่อใหญ่เนาะเป็นสัตว์ตัวห้ามไม่พอฟัง
อ่าคนตายได้ครับ แต่ว่าโคยอย่าตาย
เออแต่ก็มาตายก่อนนี่แม่งบเป็นในของพญาอยู่เฮียนมันยังยังคือเก่าอ่ะตายแล้วที่ แสดงความเสียใจน้ำเลือดนะ
อันนี้ละเนี่ยมันเสียดายน้ำก้นน่ะ
เกิดมาพร้อมกันจะได้ว่าตายก่อนกับนี่ไม่พอเป็นไอ้สันด้วย เออเอาพิจารณาเอาเฮา เอาฮานี้กับเพิ่นบอกไว้บอกไว้เมื่อเตียงทักตอนบอกไว้เมื่อเตียงทักตอนคือดื้อพอละคำสอนคำมาคำมาบอกมันคำไว้พอน้ำเดียวอย่าเสียจะไข่จะไข่มันแต่ประหยัดตั้งนวลเนยอย่าเดียวเกิดมาเดียวเขาต้องอยู่สู่อย่างสารพังทั้งนี้บ่มีมันเทียงทำดื้อคุณพ่อตักบาตรหยาดน้ำอย่าน้ำทำบุญรักษาศีลเนื้อว่าเส้นมาบอกอยู่สวรรค์เด้อเจ้าเด้อคุณพ่อละพากันท่านเขาคุณมีพากันท่านเขาท่านเขาพระกาสาสมเอาสมเอาคือที่เบาคือว่าดีเด้อพ่อละสังขารามันบ่เที่ยงบ่มันสูน่ะก็เป็นตาย
ไอ้สันรถเอฟเฟกต์แค้นมอนิเตอร์ลงหน่อยหนึ่ง
ท่านทั้งหลายจงจดจำท่านทั้งหลายจงจดจำพากันทำแต่ความดีเราเกิดเป็นคนพันดีอย่าได้มีเด้อความกังวลอย่าได้มีเด้อความกังวลแต่ตอนเริ่มชีวิต แต่ตอนเริ่มชีวิตจงคิดอยู่รู้เรียงสาเติบใจมีวิชาเติบใจมีวิชาจากปัญหาเลี้ยงชีพตน จะมีหรือจะจน จะมีหรือจะจนก็ไม่พ้นก็ของคนไม่เล่ไม่นี่ไม่โดนคือคำสอนผู้เฒ่า ท่านบอกให้สาวกท่านบอกให้สาวกได้หยิบยกเทศนา ทำจะรู้ที่มาทำจะรู้ที่มาท่านบอกว่าตายทุกตัว ผู้เอาก่อนล่ำมาให้ก่อนนี่ไม่ใช่สว่างผิดเสียหงก็ตายตลอดเลยเออ ยังคิดฮอดคุณงามความดีเพิ่น เออเอา ก่อนล่ำก่อนนี่ ผู้เป็นแม่มอบให้เจ้าว่ามาจากสายไหนทางไหนข่อยทองเอาตะพื้ตะพื้แล้ววันต่อไป เอาฮานี้กะนี้บ่พ้น บ่พ้นเท่าแก่เก็บตายบ่พ้นเท่าแก่เก็บตายยังห่วงหายดิพันหนีพันหนีเชียดเอาที่เย็นเจ งจังหวะลำสันแดงให้สังขารนี่มันนี่นี่จากเหี่ยวกระบอได้เทได้ได้ไปไถทิมแน่นอนเปรียบเด้อพอประดุดดังคอนดังขอบทุกข์บ่สังบ่ทารานั้นคือกันแค่ตาราไตได้เมนดึงพอจะลงไปขาไปขาหามไล่อยู่ไปขุดนูดื้อแม่นอยู่ไต อยู่ไตไทยได้แน่นอนเดียวนี่ได้ตนว่าสังขารดื้อคุณพอกันเดียวนี่ได้นี่ได้ตนว่าสังขารมันนั่นเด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 ินเดินเดินต้องทรมานหมู่เฮาจนได้เดียวเรื่องพอนี่เฮายังใส่ ยังใส่กำดีกำสัวบอนพันผัวไปดูกระเต่าและต่อไปเฮานี่จองลืมเกียงเกอพอได้บวกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือบ่งตัณหาตัณหาอวิชชาตัณหาตัณหาจองข้าดึงไว้เฮาที่ไปใส่ได้วันปีข้า อยู่ สังขารไม่เป็นของโลกใจสังขารไม่เป็นของโลกใจเกิดแล้วต้องแต่ไม่ถอดคาบเหมือนงูถอดคาบแต่ไม่กลับปีปูถอดคาบแต่ไม่กลับปีปูเราก็รู้ไตเป็นเหมือนกันนะเราก็รู้ไตเป็นเหมือนกัน อย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าไปคิดอย่างอื่นเพราะวันเดือนคืนเขากำหนดมานี่เรียกว่าสังขารลานี่เรียกว่าสังขารลาเราเกิดมาทุกข์ก็จะต้องตายเราเกิดมาทุกข์ก็จะต้องตายหนีได้ด้วยความกังวลหนีได้ด้วยความกังวลคงหนีไม่พ้นเกิดแก่เก็บตายทุกอย่างในสังขารร่างกายทุกอย่างในสังขารร่างกายต้องมีโรคร้ายเอาไป สักวัน ย้อนแห้งๆ เห็นเห็นแมงหมดว่าย้อนวะเนี่ยตีดากมันไฟจักบาทนี่ เออเอามันเลย สัวสิดีได้ดิพ่อใหญ่เอ้ยสัวสิดีเป็นหมอลำนี่บ่มันธรรมดาเด้กันบ่ซ้อมถึงห้านนี่ไปไม่ได้ดิเออเฮ็ดเอาตัว จากน้อยซุ่มมีกันลุยล่วงลุยล่าไป เท่ามาแล้วว่ามีผู้อยากจ้างเด้เนาะพ่อเนาะอยากจ้างเด็กน้อยแต่เด้ มันผลมันแพ้มันผิดมันผลมันแพ้มันถึงถ้าเกิดไงถึงก็ยังแตกยังลุงเกิดมาเป็นคนในลูกลุมไต ลุมไตลุมไตลุมไต ลุมไตลุมไตลุมไตแต่ได้อย่างแน่นอนแต่ได้อย่างแน่นอนบอกไปก่อนคำว่าสังขารบอกไปก่อนคำว่าสังขารเกิดจังมันบ่มีผู้เกินรอย ความตายมันคอยมาเอาได้ อัตตะเลยเลย ละนะ มากับพี่เถิดหนอมากับพี่เถิดหนอสิพารอเที่ยวชมสิพา ผมสิพาจะชมเมืองไทยสิไปภาคเหนืออีสานตะวันออกไป ภาคกลางเมืองใหญ่สิพาน้องไปเที่ยวชมพาน้องไปเที่ยวชม ไอ้มีรถที่แตนไอ้มีรถที่แตนถึงมันเล่นบ่ไหวก็แสนปลอดภัยกลับไปบ่เคยจมไกลๆก็ตามถึงให้ลุยน้ำลุยตมเพื่อน้องอยู่กลมเดี๋ยวชมบ่ตามใจ ชมบ่ตามใจ ไปเหนือใต้ ทางไหนอายกับว่าขั้นที่ไปอายที่จอดรถทาที่พาน้องสองทุกเจ ไปไหว้โพเล ไปไหว้โพเลไปกราบคุณเมียโมสิพาคนโตไปเที่ยวโชเชียงใหม่สิพากันดาไปกราบคุบาศรีวิชัยเสร็จแล้วล่องใต้ไปเที่ยวสุไงโกลกเที่ยวสุไงโกลก ตกลงได้ มาไปหรือเปล่าก็เล่นมาไปหรือเปล่าก็เล่นที่แต่ละเทิงเครื่องเทิงเครื่องที่แต่ละเทิงเครื่องเทิงเครื่องที่พาไปเบิ่งฟังทะเล ไปเบิ่งฟังทะเลไม่ดอกสลีกะเตบุ่มสลีกะเตบุ่มก็ให้ตกลงสะเดอน้องก็ให้ตกลงสะเดอน้อง เอาเปิดโอกาสให้หังเครื่อง ได้ไปพักผ่อนสักก่อนเด้อ เออมีเราก็คอยกิบไปสักก่อนมีเบียร์ก็คอยลิ้นให้กันไปสักก่อนสันตัวพี่น้องเอา บัดนี้ยกที่สองต่อไตได้เลี้ยงกันเข้ามา ยกแรกผ่านไปแล้วพี่น้องของเฮา บัดนี้ยกที่สองเออวังหันแม่นฟังล่ำเขียมเบาบัดนี้หันมาฟังเบาเขียมล่ำสะก่อนดอกอีเมียเว้าหักบ่มวนคือลำตะว่าหังจำเป็นต้องได้เว้าเว้าเพื่อหยังเพื่อทำความขโมเข้าใจกับพ่อกับแม่มือนี้งานหยังพี่น้องเข้าใจดีกันเรียบร้อยเด้อแม่เด้อเอองานเกษียณอายุของพ่อผู้ใหญ่จำหลัดของเฮาเออเลี้ยงดูปูเสียพี่น้องเรียบร้อยสมบูรณ์พุ่นผลเออจังใดคุณงามความดีแล้วก็ยังติดตัวเราไปตลอดพี่น้องของเฮาบัดนี้เป็นจังใดหมอลำสงบบ้านอยู่อูนอน บ้านฝังใสเฮบ้านแพใสบือปื้อเป่าออมตอมผาขีตีผาเหี่ยวรายงานตัวเรียบร้อยเด้อเออสำหรับตัวข่อยก็คือกันบ่ไกลบ่ไกลดอกพ่อใหญ่บ้านทงน้อยบ้านเกิดกระไดบ้านเกิดอยู่บ้านทงน้อยขึ้นตำบลล้อมค้อมอำเภอเมืองพ้นกับจังหวัดขอนแก่นบ่ไกลบ่ไกลหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า สอง แปด สี่ ห้า บัดนี้หมอแค้นแม่นไผเออหมอแค้นใกล้ๆกันบ่พอสิบกิโลดอกเอออยู่บ้านใดก็ลาหมอแค้น
ฝากทางรถไฟ
ฝากทางรถไฟมันบ้านหยังล่ะ
เออบ้านต้องผือ
โอ้บ้านน้องปือปงเอาคือว่าอยู่บ้านห้วยย่างสันน่ะ
เอออันนั้นบ้านนั่นอีกบ้านนึง
โอ้อันนั้นบ้านเนี้ยกะว่ารถถอยมันเลี้ยวรถ <laughs> ไปตัวเห็นอย่างเดียวเนี่ยเพิ่นหูจักหอดโพดหน้าพอแห้งเลยตัวเนาะ <laughs> เออ บ่ใหญ่ไปใส่บ่ใหญ่หามีการมีงานเออกติดต่อนะมีพอผู้ใหญ่เฮานี่ล่ะพอผู้ใหญ่เก่าเฮานี่ล่ะเด้อเออขันอยากได้หมอลำอยากได้ฟังหมอลำอยากว่าเราได้ฟังเพลงหลายว่าสัตว์ไป เออส่วนตัวเจ้าอยู่จังไหนกินจังไหนหมอลำสงบดาวดวงไม้บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ใสสู่มือนี่สมบูรณ์พูนผลบ่เป็นจังไดคู่ทุกข์คู่ยากคู่สุขในอยู่น้ำกันบ่ต่อไปยยมหมู่นั่นอยู่บ่สู่มือนี่เอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังบัดนี้เจ้าก็เลยมายกเหตุผล เออคุณงามความดีของทอพอของเฮาสัวสิเกิดมาเป็นคนเนาะพ่อใหญ่ครบธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าดินน้ำลมไฟ คุณพอให้มาเท่าไหร่ก็จะว่ายี่สิบเอ็ดบัดที คุณเมนี่ให้มาอยู่แค่สิบสอง ห่วยผู้คำเทกเบียกหามอุ้มท้องเก้าเดือนสิบเดือนบัดแบ่งศาสตร์แบ่งคุณมาคือให้หน่อยแท้สิบสองบัดสิว่า อืมแต่ว่ากะ บ่ได้เอาเปรียบกันเนาะพ่อใหญ่ระหว่างเลขยี่สิบเอ็ดกับเลขสิบสองแต่ว่าขันปีนเผาใส่กันกับยี่สิบเอ็ดทำกันล่ะอันนั้นก็ดีเออทอกันนี้พอแล้วหูจักว่าเฮาอีกได้ดอกเนี่ย <laughs> เออเกิดขึ้นมาพ่อนั่นเป็นผู้เด้งแม่นั่นเป็นผู้เดาแม่นั่นเป็นผู้เด้งพ่อนั่นเป็นผู้เดาคนนั้นจังได้เกิดมา เกิดขึ้นมาที่เลขสามสิบมือจังค่อยเป็นน้ำมันพ่อใหญ่หกสิบวันจังค่อยเป็นก้อนเลือดเก้าสิบมือจังเป็นเขียดโม่น้อยเต้นไตไปมาจังได้เป็นปัญจาสาขาหาแหงแต่งกันเป็นรูปร่างอาการทวนว่าโคบดี นี่ละพ่อใหญ่เอ้ยขั้นสิเว้าในไฟป่าละมัดจัดว่ามีสามสิบสามรวมกันสรรสร้างทำให้เฮาเป็นล่างสมบูรณ์บ่บกพร่องของคุณมี สิบสองยี่สิบเอ็ดของพ่อสร้างเป่งล่างมาก่อขันเกิดจากสองท่านนั้นสมสู่จึงเป็นไปเป็นปัจจัยวิธีทั้งจึงก่อตัวเป็นล่างนามทุกกรรมของสองท่านเป็นสารผสมส่วนของคุณพ่อคุณคือน้ำกะทิกวน ไปลูกเจ้าคนแล้ว สอง เห็นน้ำโทบอยู่เฮียนอยากเสียบอ บอโอ้แสดงว่าเท่านี้ปิดไฟเห็ดเวียกตัวนี้เออละ ในลูกเจ้าคนแล้ว ทู่ <laughs> ไม่หยังล่ะทู่ทู่หมูเปีย เออ เห็นน้ำเท่าอยู่เฮียนอยากเสียบอ
ไม่ได้ดูตี
โอ้ไม่มีเวลาดู
เจ้าถามหาน้ำหาให้ฮีหยังเดี๋ยวนี้เจ้าสีล่ำเจ้าก็ล่ำไปโลดเปียงเดี๋ยวนี้นะอย่ามาถามหาน้ำแล้วก็กายกายบอกตัวเนาะ
เออบัดนี้เด้อกว่าสิบอกเด้อบัดนี้ล่องเปิดไฟเบิ่ง คือบอกสุพัฒน์ไว้หลีตัวละเท่าปฏิบัติ เออน้องปัญญา บาทนี้ของคุณพ่อคุณขึ้นโอ้ยถามเท่านี้บ่รู้เลี้ยงรู้เล้าดอกนี่อะไรแต่แต่ฟังลำซื่อยังโมหูจักเลยเนี่ยเออเต้ยยังเดียวเต้ย เออนั่นว่ามันก่อนสิเว้าถือตีได้เงินบาทเนี่ยเออบาทนี้ของคุณเมใส่คือน้ำบักเผาเขียว เนี่ยเห็นเกี่ยมผู้เบาก็อยากจับอยากใบยังสันตัวเจ้าก็ได้เห็นอุตูอันตันอยากขั้นเขียวว่าใช่มั้ง พญาย พ้นนะ ได้จับมือผู้สาวมีแห้งบ่ โอ้ยหน่อยแข็งแห้งไปหนาเด้อให้แข็งแห้งไปหนาเอาว่ามันเล่าสีอยากเตยที่บ้านเนี่ย เอาเตยเห็นแล้วจะก่อนนะล่ะ เตยธรรมดานี่แม่ เอา ให้กำไรชีวิตผู้เฒ่า บ่เฒ่าซ้ำนี่เด้อีกแค่น้อยก็สิเฒ่าไปคือเก่าเด้ จังว่าละผู้ฟังเอ้ยจังว่าละผู้ฟังเอ้ยมือตะลำทางสันตะลำทางสันอันจะยาวเจ้าก็ใส่เข็นยาวเจ้าก็ใส่เตยผู้ไทยเตยปมาผู้ไทยเตยปมามาหันเข้าเมียนสักครั้งอันเข้าเมียนสักครั้งปมารำควรปมารำควรไปขอชักชวนน้องจะลุกขึ้นมาลำฟ้อนแม่แกสอนดอกบัวตัวน้องมีแฟนหรือว่ายังพนอนเปลี่ยวผมรักคนนี้เดียวจะได้ไหมไม่คนงามได้ไหมไม่คนงามปาดเงินเต็มกระเป๋า ฟ้อนดีกว่า ฟ้อนพะนะ <laughs> เอามากระปุงไล่ๆให้มา เลี้ยวเจ้าเห็นหน้าเลี้ยวเจ้าเห็นหน้าเข้ามายิ้มเป็นเวรเข้ามายิ้มเป็นเวรเป็นเวรใจอยากสะก้อยเวียนอยากสะก้อยสอยอยากสะก้อยสอยอยากสะก้อยเจ้าพระโตลอลงต่อลอลงกินน้องให้สงข่าวกินน้องให้สงข่าวพี่สลัมมานังไกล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 พอได้เมนูสวงพอได้เมนูสวงเอาเงินเงินเงิน กะจังสันตัวน้อเตยให้ผู้เฒ่าแม่เนาะ <laughs> ข้าเจ้าแจกอย่างเนาะหน้าเวทีมาเป็นตาเสีย เอาเงิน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 อำนาจและเกินทุกบาทนาทุกคนอยู่ในโลกาทุกคนอยู่ในโลกาบ้านนอกบ้านนาไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงินไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงินฟัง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 เสียงที่ดังปวดฟังแต่นาจากเสียงที่ดังเวียวมาจากเสียงที่ดังเวียวมาจากหนุ่มบ้านนาอกระทมรักไม่สมใจปองไม่สมใจปองรักพี่อีหลีอลอรักพี่อีหลีอลอนี้จะพอนี้ตามได้ไหมความรักอยู่ในดวงใจความรักอยู่ในดวงใจไม่มีวันจะให้ห่วงไม่หลอกไม่หลอนจะพันนานาหลอนจะพันลนาข้าเหลียวเจ้าเห็นนาเหลียวเจ้าเห็นนาเข้ามาคือกระดาษเข้ามาคือกระดาษพอจะว่ากูไปไปให้อีไม่ยิงไปให้อีไม่ยิงดอเดดอเดดองแดงดอเดดอเดดองแดงให้ไปแทงจัดแทนปัดตีนตีนมือแตงเอาพนังสอนกินบ่ปีนกินบ่เปลี่ยนพี่มาลำนังกาติป้อนขันไม่นอนว่าลาบพี่มาลำด้วยกาติคมไม่ยอมบ่ไม่กาติคมป้อมไม่กาติคมไปดมนองอยู่ยังขึ้นตะแล้วปีนานุ่นในนาละนานุ่นในนาอังตาจะสักตะเลออังตาจะสักตะเลอผมหลงรักเธอแต่โดนแล้วผมหลงรักเธอแต่โดนแล้ว <laughs> ไปพอใหญ่ไปนั่งสะก่อนโอ้ยเนาะ ซุ่มเฮาสีซ้ำเล่าบ่วันต่อไป